สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Along นะคะ วันนี้ปามีเต็นท์อีกหนึ่งแบรนด์ที่อยากจะมาแนะนำนะคะ เอาใจให้กับคนที่มองหาเต็นท์นะคะ ไว้ไปกางในลานสวยๆต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานคุณสมบัติต่างๆ น่าสนใจขนาดไหน วันนี้เราอยู่กับแบรนด์ของ Max Mountain นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นปามกางในรุ่นที่เป็น Cabin ที่มันจะเป็นเหมือนบ้านเล็กๆของเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆเขามีอีกหลายรุ่นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมันจะมีสามรุ่นที่อยากจะมาแนะนำมีหลายสีนะคะ พร้อมกับใครที่อยากจะมองหาเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆด้วย แล้วก็การออกแบบใหม่ที่น่าสนใจวัสดุที่ดียิ่งขึ้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในแต่ละรุ่นกันดีกว่านะคะ กับแบรนด์ในวันนี้ Max Mountain ค่ะ มาดูในรุ่นนี้กันดีกว่านะคะกับ Max Mountain FLEXBOW นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่หลายๆคนชอบ เพราะว่ามันกว้างขวางโอ่โถงเลยนะคะ เดี๋ยวมาพาไปดูข้างในกันว่า วันนี้ในรุ่นนี้เนี่ยทำไมมันเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตและเรามีสีใหม่มาแนะนำกันด้วยนะคะปามถ่ายให้ดูสองสีแบบนี้เพื่อที่จะได้เห็นความต่างระหว่างของสีเบจนะคะ แล้วก็สีแทน ซึ่งเขาจะมีชื่อแต่ละสีกันด้วยนะ สีตรงนู้นนะคะ สีเบจของเราก็คือชื่อสี Vanilla นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีแทนหรือว่าสีของคาราเมล และอีกสีหนึ่งสีดำนะคะ กับดำ charcoal น้องจะมีกันสามชื่อนะคะสามสีที่เราเรียกแทนกันแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วใครชอบสีไหนก็ลองดูกันได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่อยู่ในกล้องเนี่ยมันจะเป็นสองสีเพื่อที่จะได้เห็นความต่างของสี ใครชอบแบบโทนอ่อนไปสีเบจได้นะคะ ใครชอบที่แบบขยับสีมาอีกนิดนึงก็มาสีของสีแทน ตรงนี้กันได้เลยกับคาราเมล เดี๋ยวไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ ว่าทำไมรุ่นนี้เขาถึงนิยมแล้วก็ฮอตฮิตมากเลยในตอนนี้กับ FlexBow นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ซิปจะเป็นแบบสามทิศทางนะคะ ให้เราสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ง่าย มือเดียวแบบนี้ก็สามารถรูดซิปได้เลยนะคะ ข้างในนะคะจะเห็นว่ากว้างมากค่ะ นี่จะเป็นบริเวณภายในทั้งหมดนะคะ ภายในนะคะความกว้างนะคะคูณความสูงของตัวเต็นท์นะคะ กว้างคูณยาวก็คือ สามร้อยห้า เซนติเมตรคูณ สามร้อยห้า เซนติเมตร ส่วนความสูงตรงนี้นะคะ สูงมากๆเลยถึง สองร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นปามเชื่อว่าผู้ชายนะคะ หรือว่าคนที่สูงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเดินนะคะ ภายในเต็นท์กันได้เลย เพราะว่าสูงมากๆสำหรับเต็นท์นี้นะคะ ก็คือมันจะโปร่งแล้วก็โล่งอีกทั้งไม่ต้องก้มหัวด้วยเวลาที่อยู่ในเต็นท์ของทรง FlexBow ตรงนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของพื้นเต็นท์นะคะ ตัวนี้จะเป็น พี วี ซี สิบแปด ออนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการกันน้ำด้วยนะคะ ถึง สามพัน มิลด้วยกันค่ะ กันน้ำกันเชื้อราเลยนะคะสำหรับพื้นเต็นท์ตัวนี้ ประตูนะคะจะเห็นว่าสามารถเข้าออกได้ทั้งสองทางเลย นี่คือทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ส่วนทางด้านหน้านะคะ ก็คือเป็นประตูที่ปาล์มเปิดเข้ามาเมื่อกี้นี้เองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของประตูแล้วก็เป็นหน้าต่างระบายอากาศอยู่ทางด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเต็นท์นี้สามารถที่จะเข้าออกกันได้สองทางเลย ทางด้านหน้าและด้านหลังตรงนี้นะคะ ในส่วนของผ้าเต็นท์นะคะ จะเป็นผ้าของ Cotton Canvas ที่อัปเกรดมาจาก สองร้อยแปดสิบ แกรมนะคะ ขยับขึ้นมาเป็น สามร้อยยี่สิบ แกรมค่ะ ก็จะมีความหนาขึ้นนะคะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังสามารถที่จะรับน้ำหนักกันนะคะ แล้วมีน้ำหนักโดยรวมประมาณอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ผู้หญิงที่ไปกางเต็นท์คนเดียวก็สามารถที่จะยกเต็นท์นะคะ ไปกางกันได้แบบไม่ลำบากจนเกินไป ยังถือว่าเป็นน้ำหนักที่สามารถจะยกคนเดียวกันได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ปำชอบมากๆเลยสำหรับในรุ่นนี้ก็คือจะมีออนนิ่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อย่างตรงนี้จะเป็นออนนิ่งบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้านะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะมีออนนิ่งให้สามารถจะกางขึ้นมาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในรุ่นนี้ความน่าสนใจคือเราจะนั่งเล่นบริเวณด้านหน้าหรือบริเวณด้านหลังของตัวเต็นท์ก็ทำได้เลยค่ะ จะหลบแดดนะคะ หรือว่าจะปิดไม่กางขึ้นมาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เป็นสองทางเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทั้งประตูเข้าออกหรือว่าตัวของออนนิ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีการออกแบบมานะคะ ให้มันแข็งแรงมากขึ้นก็คือจุดยึดสมอตรงนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นในรูปแบบของไทเทเนียม เพราะฉะนั้นมันจะแข็งแรง แล้วก็ใช้งานกันได้แบบมั่นใจมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงทางด้านของโครงของเต็นท์นะคะ วันนี้เราก็ใช้งานเป็นแบบอลูมิเนียมค่ะ ที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ว่าน้ำหนักเบานะคะ ให้สามารถที่จะใช้งานกันได้แบบสบายมากขึ้น แล้วก็แบกน้ำหนักนะคะ เวลาที่เราจะขนไปกางเต็นท์น่ะได้แบบหายห่วงมากขึ้นนะ เพราะหลายๆคนจะกลัวในเรื่องของน้ำหนักนะคะ รุ่นนี้ก็มีการออกแบบแล้วก็เปลี่ยนวัสดุให้ดีเยี่ยมมากขึ้นด้วย และทีเด็ดนะคะ ในตอนนี้ใครๆก็จะมีแอร์เคลื่อนที่หรือว่าส่วนมากเราจะมีสายไฟนะคะ ปลั๊กไฟต่างๆ เอาไว้ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ เรามีอีกหนึ่งจุดนะคะที่สามารถที่จะเป็นช่องนะคะในการเสียบสายไฟหรือ ใช้สำหรับปากท่อแอร์ได้ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะนำปากท่อของแอร์นะคะ ต่อออกมาบริเวณตรงนี้ หรือสายไฟนะคะ ก็สามารถที่จะสอดผ่านนะคะ ในช่องตรงนี้ได้ด้วย ก็คือสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เมื่อก่อนหลายๆคนนะอาจจะต้องไปใช้บริเวณรูนะคะ ที่เป็นตัวของประตูเข้าออกของเต็นท์เนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น ผ่านตรงนี้ได้เลย ความกว้างนะคะของช่องเสียบสายไฟหรือว่าที่จะต่อท่อแอร์ออกมากว้างถึง สามสิบห้า เซนติเมตรเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีการใช้งานขนาดแอร์ที่แตกต่างกันเนาะ ตรงนี้นะคะ ท่อปล่อยลมร้อนของแอร์เนี่ยก็คือรองรับความกว้างได้สูงถึง สามสิบห้า เซนติเมตร คิดว่าน่าจะตอบรับทุกแบรนด์ทุกค่ายของเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์เคลื่อนที่เลยค่ะ และตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะคือ Rain Cover ค่ะ ซึ่งทุกเต็นท์จะแถมฟรีอยู่แล้วนะคะ จะตรงรุ่นตรงสี ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวเต็นท์เลยค่ะ มันก็จะแบบคุมธีมทั้งหมดนะคะ ไม่โดดเด่นออกมา แล้วก็ลงตัวกับสีที่เราเลือกใช้งานกันอยู่นะคะ แถมยังช่วยในเรื่องของน้ำค้างเนาะฝนนะคะ เพราะว่ากันในเรื่องของน้ำได้มากถึง สามพัน มิลนะคะ ก็คือกันฝนตกในระดับที่ค่อนข้างสูงกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วง จะกางในหน้าฝนนะคะ หรือว่าเป็นหน้าหนาวที่น้ำค้างเขาแรงๆ ก็มั่นใจกันได้นะคะ ว่าสามารถกันน้ำกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แถมฟรีไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เป็นอีกหนึ่งของแถมที่ให้แบบตรงสีตรงรุ่นเลยในรุ่นของ Max Mountain Flexbow รุ่นนี้ด้วยค่ะ ความพิเศษในรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมี stopper ที่เป็นลายของ Max Mountain แบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็ดูหรูหราขึ้นมา ให้สามารถที่จะใช้งานกันได้แบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของแถมนะคะ ได้เยอะมากเลยนะ ฟังให้ดีสำหรับของแถมในรุ่นนี้นะคะ มีอะไรบ้าง อย่างที่บอกกันไปเราจะมี Rain Cover ให้ตรงรุ่นตรงสีนะคะ ก็คือแต่ละสีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับ Rain Cover ก็ตรงกันกับเต็นท์ที่เราเลือกซื้อกันนั่นเองค่ะ ยังมีนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะมีเสา awning ให้ไปสองคู่นะคะ ก็คือมีสี่เสาให้ใช้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังแถม ground sheet ด้านในด้วยนะคะ ก็ให้เราสามารถที่จะอยู่ภายในเต็นท์กันได้นะคะ เอาที่นงที่นอนมาใช้งานกันได้แบบหายห่วงมากขึ้นเนาะ แล้วก็ยังมีของแถมนะคะ เป็นเชือกด้วยนะคะ เป็นสมอบก และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เอาเป็นว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการใช้งานเต็นท์แถมให้หมดเลยฟรีทันทีนะคะ ยังไงก็ลองสอบถามเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็ถ้ามันมีการ pre-order เราจะมีสิทธิพิเศษให้ด้วยเหมือนกันนะคะ สอบถามไปที่ทางเพจกันได้เลยค่ะ ว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะกำลังจัดโปรเด็ดอะไรให้ใครที่ต้องการจะซื้อนะคะแล้วได้ของแถมมากมายหรือส่วนลดขนาดไหนก็ต้องติดตามกันได้ เพราะว่าในแต่ละช่วงโปรโมชั่นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจอยากแนะนำว่าไป pre-order กันดีกว่า ยิ่งสั่งล่วงหน้าก็จะมีส่วนลดให้แบบคุ้มค่าแล้วก็ของแถมจัดหนักแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด สาม สีนะคะ ที่วันนี้เรามาแนะนำกันค่ะ ใครที่ชอบสีไหนเลือกกันได้เลยตามความชอบตามสไตล์นะคะ หรือว่าอยากจะ decorate อุปกรณ์แคมปิ้งของเราในรูปแบบไหน ก็สามารถที่จะเลือกกันได้ในรุ่นนี้นะคะกับ Max Mountain FLEXBOW นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่หลายๆคนชอบมาก ปั๊มก็ชอบนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะใส่นะคะเป็นที่นอน แบบเป่าลมนะคะ หรือว่าที่นอนแบบเป็นเปิดลมอัตโนมัติอะได้เยอะมากเลย แล้วก็นอนกันแบบสะดวกสบายจริงๆค่ะ นั่งทำงานด้านในก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือปั๊มชอบในส่วนของออนนิ่งทั้งหน้าและหลังเลย เข้าออกกันได้หน้าหลังเหมือนกันนะคะ นี่คือความสะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับชีวิตสายเต็นท์แบบเราเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรุ่นนี้เข้ามาดูกันได้นะคะ สามสีที่ได้บอกกันไป รายละเอียดต่างๆนะคะ ต้องรีบแล้วค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวไปสอบถามในเพจกันได้ ไปต่อกันนะคะ ในอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและหลายๆคนนะคะ เห็นปั๊มกลางรุ่นนี้กันอยู่ มีนะคะทางด้านของ บิวบรรยากาศนะคะสำหรับการกางเต็นท์ในรุ่นนี้แล้ว หลายๆคนเข้ามาสอบถาม หลายๆคนซื้อตามกัน จะเป็นรุ่นไหนไปต่อกันเลยในรุ่นนี้กันค่ะ และโปรโมชั่นนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ก็ต้องรีบกันแล้วค่ะ ภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นจากราคาปกติที่รวมทุกๆอย่างแล้ว สองหมื่นเก้าร้อย บาท pre-order กันเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งจองกันล่วงหน้าได้ค่ะ ลดกันไปนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดเงินกันได้หลายพันบาท เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์อื่นๆนะคะ มาตกแต่งแคมปิ้งของเราตกแต่งเต็นท์ของเราแบบนี้กันได้เลยนะคะ ก็รีบ pre-order จับจองกันได้ผ่านเพจนะคะของ Max Mountain กันได้เลยค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่กับเต็นท์ Cabin นะคะ ผ้า canvas ที่หนาและดีที่สุดของเราตอนนี้กับแบรนด์ของเรา Max Mountain สัญชาติไทยค่ะ เย้ รุ่นนี้นี่อยากจะนำเสนอมากนะ เพราะว่าปามเอาไปกางมาแบบหลายที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็กางคนเดียวด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงก็สามารถกางได้ ผู้ชายก็คือหายห่วงไปเลย และที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีการออกแบบมาที่ให้มั่นใจในเรื่องของเนื้อผ้ากันด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะคะ พื้นแล้วก็หลังคาใช้ผ้าออกฟอร์ด สามร้อย แกรัมค่ะ ในส่วนของผ้าเต็นท์นะคะ ก็จะเป็น inner และก็ outer ใช้ผ้า canvas สองร้อย แกรัม มั่นใจกันได้เลยในเรื่องของการกันน้ำ ระบายอากาศนะคะ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะอยู่ภายในเต็นท์ Cabin บ้านหลังน้อยของเรากันได้แบบสบายใจแน่นอนกว้างขวางด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า รวมไปถึงการออกแบบอะไรที่น่าสนใจ แต่รุ่นนี้ปั๊มบอกก่อนเลยนะ รีบเลยนะคะ เหลือไม่มากแล้ว แต่สินค้ามีพร้อมจำหน่ายให้กับทุกคนทันทีเลยค่ะ ในรุ่นของ Cabin รุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลยค่ะ เพราะว่านะคะความกว้างของเขากว้างถึง สองร้อยหกสิบ เซนติเมตร ความยาวนะคะ ตรงด้านนี้ยาวกันถึง สาม เมตร หรือ สามร้อย เซนติเมตรเลยค่ะ ส่วนความสูงนะคะ ก็สูงโปร่งกันมากถึง สอง เมตรด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อืม เข้ามาแล้วนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะเข้าออกกันได้สองทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เพราะว่าเขาจะมีเป็นเหมือนแบบหน้าต่างแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญในรุ่นนี้นะคะ เขามีหน้าต่างขนาดใหญ่ ระบายอากาศกันถึง สี่ ทางเลย พร้อมกับช่องระบายอากาศบริเวณด้านบนที่เราสามารถจะปิดทึบได้เช่นเดียวกันนะคะ มีการระบายอากาศแบบ สอง ชั้นด้วยค่ะ สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ อยากจะปิดชั้นนอก ระบายอากาศข้างในนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งข้อดีของรุ่นนี้ค่ะที่ปั๊มชอบเลยนะคะ นั่นก็คือเขามีทั้ง inner และ outer แบบนี้ค่ะ ที่จะช่วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำค้าง น้ำฝนนะคะ ทำให้บริเวณ inner ด้านในตรงนี้แทบจะไม่เปียกน้ำหรือมีความชื้นเลยค่ะ ก็สามารถที่จะกางกันได้ง่ายด้วยนะคะ พร้อมกับโครงนะคะของเต็นท์ตัวนี้ที่น้ำหนักเบากันด้วยนะคะ อย่างที่ได้บอกกันไปค่ะ ผู้หญิงคนเดียวกางได้แน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เป็นเสาเหล็กเคลือบสีกันสนิมด้วยนะคะ แบบนี้แต่ว่ามีน้ำหนักเบานะ ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำหนักโดยรวมของเต็นท์นี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ แถมยังกันน้ำกันได้นะคะ แบบหายห่วงเลยกันมากถึง ห้าพัน มิลเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเอาอยู่จริงๆ เพราะว่าปั๊มไปกางมานะคะ เจอฝน เจอน้ำค้างที่ลงแบบเยอะมากๆนะคะ ข้างนอก outer นี่คือเปียกหมดเลย แต่ว่าข้างในนะคะก็ยังแห้งอยู่แทบจะไม่ได้เจอกับความชื้นแบบที่ข้างนอกเขารองรับให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเต็นท์ค่ะที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกอากาศทุกฤดูเลยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงราคานะคะ หลายๆคนถามราคากันมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษเลยนะคะ วันนี้มีของแถมด้วยก็คือมีกาวชีตนะคะ มีเสาออนนิ่งนะคะ จะให้กันไปหนึ่งคู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีค้อนของ Max Mountain ด้วยค่ะ ครบชุดเหมือนกันนะคะ ในการใช้งานเต็นท์นี้ และราคาคุ้มค่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะได้แบบบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ แทบจะไม่เรียกว่าเต็นท์แล้วนะ นี่คือบ้านหลังนึงของเรานะคะ ที่พกไปด้วยกับดีไซน์ที่น่ารักแบบนี้ใครเห็นก็คือชอบมากๆ แล้วก็หลายๆคนเข้ามาสอบถามมาถ่ายรูปกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดตอนนี้สินค้าพร้อมจำหน่าย พร้อมส่งกันแล้วไม่ต้อง pre-order ในราคาแบบนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซื้อเถอะตืดๆเดี๋ยวไปต่อกันนะคะในรุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจวันนี้เป็นอีกหนึ่งทรงที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้นะคะ กางง่ายเก็บง่ายแล้วสามารถประยุกต์การใช้งานได้เยอะมากๆ จะเป็นในรุ่นไหนนะคะ มีสีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในรุ่นสุดท้ายวันนี้ที่ปั๊มจะมาแนะนำกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะปามอยู่กับรุ่นสุดท้ายวันนี้ที่จะมาแนะนำให้กับคนที่มองหาเต็นท์ของ Max Mountain กันอยู่ รุ่นนี้คือ Max Shelter นั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ฮิตจริงๆนะตอนนี้ใครไม่มีนี่ถือว่ายังแบบไม่เป็นสายแคมปิ้งแบบทั้งหมดตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสอยอีกรุ่นหนึ่งในรุ่น Shelter แบบนี้ เพราะอะไรทำไมรุ่นนี้ถึงนิยมนะคะ เดี๋ยวปามาแนะนำคร่าวๆกันก่อนดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะคะ เราสามารถที่จะย้ายนะคะ หรือว่าเคลื่อนที่แบบมุมต่างๆได้ง่ายกว่าหลายๆรูปแบบของเต็นท์ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะระบายอากาศดีมาก ใครที่อยากจะเปิดนอนแบบนี้ก็แค่ระวังยุง แต่ว่าในเรื่องของลมอ่ะรับลมเข้าออกกันได้แบบรอบทิศเลยนะคะทางด้านของผ้าที่ใช้นะคะ สามารถที่จะมั่นใจในได้กับในเรื่องของคุณภาพผ้านะคะ ที่สำคัญเดี๋ยวเขามีอะไรที่สามารถจะให้เราประยุกต์การใช้งานเหมาะสมในแต่ละสถานที่หรือการใช้งานที่เราชอบด้วย ไปดูกันนะคะว่าความน่ารักน่าสนใจของในรุ่น Shelter นี้เขามีอะไรที่โดดเด่นและเป็นลูกเล่นพิเศษกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ความน่าสนใจคือเป็นเรื่องของการออกแบบนะคะ แบบนี้จะลักษณะเหมือนโดมเล็กๆนะคะ แต่ขนาดของเขาก็ไม่เล็กนะ เพราะว่าขนาดกว้างคูณยาว สามร้อยคูณสามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ แถมยังมีช่องระบายอากาศด้านบนแบบนี้นะคะ เป็นแบบสองชั้นค่ะ เราจะเปิดระบายอากาศแบบนี้ก็ได้ หรือจะปิดทึบก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังมีห่วงนะคะ มีจุดที่สามารถจะห้อยไฟนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะมากเลยค่ะ ทีนี้หลายๆคนถามว่าแล้วทรงนี้มันหนักไหมนะคะ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลกรัม แต่น้ำหนักที่บอกไปเนี่ยนะคะ ก็คือรวมหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีมุ้งนะคะ ให้อีกสองผืนด้วยกัน สามารถที่จะติดนะคะ บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวเต็นท์กันยุงกันแมลงต่างๆกันได้เลยนะคะ ยังไม่พอมีกาวชีทด้วย กาวชีทนะคะ จะอยู่บริเวณด้านล่าง ซิปปิดให้โดยรอบเลยถึง สี่ มุมด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วหายห่วงเรื่องของสัตว์มีพิษต่างๆ ที่จะเข้ามาในเต็นท์ด้วยนะคะ และที่สำคัญในเรื่องของการระบายอากาศรุ่นนี้น่าสนใจมากๆค่ะ มีตรงบริเวณด้านบนนะคะ ยังมีด้านข้างกันด้วยไปดูนะคะ การออกแบบที่วันนี้เราสามารถจะอยู่ภายในเต็นท์กันได้ กันแดดนะคะ และยังมีลมโกรกเข้ามาหลากหลายทิศทางยังไงเราไปดูกันอีกมุมหนึ่งนะคะ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่สามารถจะเปิดได้สองชั้นด้วยกันค่ะ จะเป็นชั้นสำหรับกันแมลงกันยุงแบบนี้กับมุ้งนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลยรับลมเข้าได้นะคะ หรือใครที่อยากจะปิดลงมานะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวก็สามารถที่จะปลดนะคะ บริเวณด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดทึบกันได้เลยค่ะ เป็นรูปแบบสองชั้นนะคะ บริเวณหน้าต่างด้านข้างตรงนี้นั่นเองค่ะ และช่องตรงนี้นะคะก็เอาไว้สำหรับเก็บมุ้งนะคะ แล้วก็เก็บด้านหน้าด้านหลังที่เราปิดนะคะสำหรับตัวเต็นท์ไว้ได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาคอยหานะคะ ว่าเอ๊ะผ้ามุ้งที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ และที่สำคัญนะคะ ความน่าสนใจของรุ่นนี้ก็คือจะมีนะคะเป็นแบบแผ่นปิดใสนะคะ ที่สามารถจะมองเห็นบริเวณข้างนอกได้เหมือนกัน แต่จะแถมให้หนึ่งด้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกละว่าจะปิดด้านหน้าหรือว่าปิดด้านหลังดีนะคะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งการออกแบบนะคะ ที่มันลงตัวมากๆกับในรุ่นของ Max Shelter รุ่นนี้ด้วยนะคะ สำหรับเสาเต็นท์หรือว่าโครงเต็นท์นะคะ ในรุ่นนี้ก็เป็นแบบอลูมิเนียมค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสามารถที่จะกางกันได้ง่ายด้วย แล้วก็หายห่วงแน่นอนในเรื่องของน้ำหนักของเต็นท์นะคะ อย่างที่ได้บอกกันไปรวมแล้วทั้งหมดนะคะ รวมมุ้งรวมอะไรที่แถมให้แล้ว น้ำหนักไม่ถึง สิบเจ็ด กิโลกรัมค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เอาใจให้กับคนที่มองหาเต็นท์ในรูปแบบรูปทรงที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ มีสองสีให้เลือกนะคะ ซึ่งในรุ่นของ Shelter จะไม่มีสีแบบเป็นชื่อประจำตัวนะคะ เราจะเรียกกันว่าสีดำและสีแทนเลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีชื่อนะคะ ว่าเอ๊ะน้องเขาจะชื่อเหมือนในรุ่นอื่นๆ ก็คือเรียกกันง่ายๆสองสีนั่นเองนะคะ ใครชอบสีไหนสามารถเลือกกันได้เลยค่ะ เมื่อเขาวางคู่กันทั้งสองสีก็จะเห็นถึงความสวยงามนะคะ ทั้งสองสีสองสไตล์กันแบบนี้เลือกที่ชอบกันได้เลยนะคะ ใครอยากได้แบบดุดันเข้มๆนิดนึงสีดำตรงด้านนี้ได้นะคะ หรือใครอยากจะได้สีที่ค่อนข้างจะหลากหลายใช้งานกันได้นะคะ แล้วก็ออกโทนสว่างๆก็มาเลือกใช้งานในสีนี้กันได้ค่ะ สินค้าจะเข้าในเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็รีบสอบถามนะคะไปที่เพจกันได้เลยค่ะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะคะ แต่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ปามองว่าคุ้มค่ามากโดยเฉพาะของแถมนะคะ ที่แถมกันให้ใช้งานกันได้สะดวกสบายมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมเลยนะคะสำหรับใครที่จะซื้อในรุ่นนี้ เมษายนนี้เข้าแน่นอน และอย่าลืมเข้าไปสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook Fanpage ของ Max Mountain ด้วย ตรงนี้นะคะสำหรับ Rain Cover รุ่นนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงสีตรงรุ่นเลยค่ะ เป็นรุ่นที่ออกแบบมานะคะ ให้ใช้งานกับ Shelter เลย แล้วก็สีนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวเต็นท์เลย เพราะฉะนั้นแล้วมันจะลงตัวนะคะ ไม่มีแบบแตกต่างออกมาให้สามารถที่จะใช้งาน decorate กับอุปกรณ์ต่างๆกันได้ลงตัวด้วยนะคะ หลายๆคนจะเห็นในสีแทนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มี rain cover จริงๆแล้วเนี่ยแถมให้นะคะ ทั้งสองสีเลย แต่ว่าเราได้ทดลองกางให้ดูนะคะ ว่าในลักษณะของการคลุมด้วย rain cover นะคะ แตกต่างกับตัวที่ไม่ได้คลุม rain cover ยังไงกันบ้าง แต่ทั้งหมดนี้แถมให้เลยนะคะ นี่ก็คือในรุ่นของ Max Shelter ค่ะ เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ ห้ามพลาดจริงๆนะ ตอนนี้ใครๆก็มาใช้นะคะสำหรับเต็นท์ที่มันใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์มากๆแบบนี้นะคะ จะสามารถที่จะแบบนอนกันได้ง่ายๆด้วย หลายๆคนจะใช้ลักษณะของคอตนะคะ ในการนอนภายในเต็นท์แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ หรือใครที่อยากจะได้รูปแบบทรงของเต็นท์ที่ปิดทึบหมดเลยนะคะ เป็นความแบบส่วนตัวก็สามารถที่จะใช้งานกันได้อย่างที่ได้บอกกันไปนะคะ มันประยุกต์การใช้งานได้เยอะมากจริงๆ เป็นหลากหลายทางเลือกให้กับคนที่มองหาเต็นท์ดีๆนะคะ เอาไว้ประจำตัวสักหนึ่งเต็นท์ลองดูในรุ่นนี้กันได้กับ Max Shelter นะคะ ทั้งหมดคือ สาม รุ่นของเราวันนี้ที่นำมาแนะนำกันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage ของ Max Mountain นะคะ ก็จะมีข้อมูล มีพี่ๆทีมงานแอดมินคอยให้คำแนะนำแล้วก็เลือกนะคะสำหรับเต็นท์ที่ตรงใจตรงการใช้งานกันได้แบบเหมาะสมแน่นอนและที่สำคัญเงินที่คุณจ่ายไปวันนี้คุ้มค่ามากค่ะ ปั๊มได้ลองมาแล้วนะคะ ในหลากหลายรุ่นของแบรนด์นี้รับประกันเลยค่ะว่าคุณภาพของแบรนด์นะคะ คุ้มค่าเกินราคาที่คุณจ่ายแน่นอน มาถึงค่าตัวน้องกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วค่าตัวหลายๆคนตั้งไว้ที่เท่าไหร่ หลายๆคนอาจจะตีไปนู่นเลยนะคะ หลัก ยี่สิบ แบงค์เทาขึ้นไปไม่ถึงนะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้เต็นท์สวยๆแบบนี้ไปกางกันนะคะ ไปแบบอยู่ในสไตล์แคมปิ้งที่ชอบในลานสวยๆที่โดนใจกันได้เลยนะคะ นี่ก็คือในรุ่นของ Max Shelter ค่ะ เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ห้ามพลาดจริงๆนะ ตอนนี้ใครๆก็มาใช้นะคะสำหรับเต็นท์ที่มันใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์มากๆแบบนี้นะคะ จะสามารถที่จะแบบนอนกันได้ง่ายๆด้วย หลายๆคนจะใช้ลักษณะของคอตนะคะ ในการนอนภายในเต็นท์แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ หรือใครที่อยากจะได้รูปแบบทรงของเต็นท์ที่ปิดทึบหมดเลยนะคะ เป็นความแบบส่วนตัวก็สามารถที่จะใช้งานกันได้อย่างที่ได้บอกกันไปนะคะ มันประยุกต์การใช้งานได้เยอะมากจริงๆ เป็นหลากหลายทางเลือกให้กับคนที่มองหาเต็นท์ดีๆนะคะ เอาไว้ประจำตัวสักหนึ่งเต็นท์ลองดูในรุ่นนี้กันได้กับ Max Shelter นะคะ ทั้งหมดคือ สาม รุ่นของเราวันนี้ที่นำมาแนะนำกันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage ของ Max Mountain นะคะ ก็จะมีข้อมูล มีพี่ๆทีมงานแอดมินคอยให้คำแนะนำแล้วก็เลือกนะคะสำหรับเต็นท์ที่ตรงใจตรงการใช้งานกันได้แบบเหมาะสมแน่นอนและที่สำคัญเงินที่คุณจ่ายไปวันนี้คุ้มค่ามากค่ะ ปั๊มได้ลองมาแล้วนะคะ ในหลากหลายรุ่นของแบรนด์นี้รับประกันเลยค่ะว่าคุณภาพของแบรนด์นะคะ คุ้มค่าเกินราคาที่คุณจ่ายแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วชอบรุ่นไหนติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้กับ Max Mountain นะคะ และเดี๋ยวปั๊มจะมาแนะนำรุ่นอะไรอีกนะคะ หรือว่า Max Mountain เขาจะมีรุ่นใหม่ๆออกมา มีฟังก์ชันการใช้งาน มีการออกแบบดีไซน์อะไรที่น่าสนใจ ติดตามกันได้ในเพจของ Max Mountain และในเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube ของปาล์มด้วยกับ Along นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะภาพสวยๆของเต็นท์ของเราทั้งหมดในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเมื่อกางออกมาแล้วเป็นชุมชนของ Max Mountain แบบนี้จะสวยงามและน่าสนใจ อยากจะให้คุณได้ซื้อเป็นเจ้าของกันสักรุ่นขนาดไหนไปดูภาพสวยๆกับมุมสูงของโดรนในวันนี้กันดีกว่าค่ะ